วิเคราะห์ใบหน้าหมากปริญค่ะ หนุ่มหล่อมีเสน่ห์นะคะ ที่แสดงออกทางดวงตาแล้วก็รอยยิ้มนั่นเองค่ะ มาค่ะเดี๋ยวพี่หมอออยนะคะ จะมาวิเคราะห์หน้าหมากปริญให้ฟังกัน ดูรอยยิ้มที่จริงใจนะคะ ยิ้มเห็นร่องแก้มแล้วก็ยิ้มเห็นเหงือกบนด้วยนะ โอ้โห มีความน่ารัก ดวงตานี่เวลายิ้มทีคือมี dolly eye นะคะ มีชั้นตาที่แบบชัดแอบมีตีนกาเล็กๆนะ แต่ก็มีความน่ารักนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าเป็นคนที่รูปหน้าสวยมากเลยนะ แนวโหนกแก้มชัดนะคะ กรอบหน้าก็คือคมชัด แต่หน้ามีความเรียวยิ่งเวลายิ้มนะคะ คางมันก็จะมีความพุ่งแหลมลงมานะคะ บางมุมเนี่ยก็อาจจะแอบเห็นว่าด้านข้างคางดูตัดๆนิดๆนั่นเองค่ะ อ่ะมาที่ดวงตานะคะ เป็นคนที่ดวงตามีความเรียวชั้นตาชัดอย่างที่บอกไปเห็นไหมยิ้มทีก็เห็นแบบความบุ๋มใต้ตาชัดเจน dolly eye ที่ขึ้นมาเป็นลำชัดเจน แล้วก็มีริ้วๆบริเวณหางตาดูแล้วเท่ชะมัดเลยล่ะค่ะแล้วก็มีเรื่องของคิ้วนะคะ ที่มีความตรงนะคะ โค้งไปกับลูกตามีความฟุ้งๆค่ะหน้าผากแบนราบนะ มีความบุ๋มบริเวณตรงกลางนะคะ รูปจมูกเนี่ยตรงแต่ไม่ได้ตรงแนวมากนะคะ ก็มีความโค้งตาม